สบายดีตอนเช้านะทุกคนตอนนี้เฮากำลังเดินทางไปวังเวียงนะทุกคนคือตอนนี้ก็ออกมาแต่เช้าเลยคือมิอน,นี่เฮาออกมาแต่จัโมงกับหกโมงเนาะท่านจ้าเข้าห้องน้ำอยู่เนาะ <c ười> คือทริปนี้นะเราเฮาเดินทางมาน้ำกันสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนเนาะทริปนี้เฮามาน้ำกันทางเบิรเก้าคนรถมาสองคัน และตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดทางด่วนเวียงจันทร์วังเวียงแล้วเนาะหากระื้นทางด่วนมาคลิปนี้เนาะเฮามีแผนไปฮอดเนี่ยเอาสิไปขึ้นภูก่อนเลยเนาะขึ้นผาจะเอาเงินขึ้นผูขึ้นผ,นผาชี่ไปผาอย่างกาะนผาเงินมาเอ๋ผมแม่เนาะผ่าน้ำใจบอกตัวมีรถยันที่จะชายหูกเท่ๆนะเอาทิ่ไปผ่าน้ำใจเนาะหลังจากลงมาแต่ผาอะไรกัน ว่ที่พากันไปลองเหือเนาะลองเห่าไกย่ยัดแต่กาจึงเไ้ยปรแม่นเราต้องไปเซ็ตอินก่อนเซ็ตอ mm ินยูฮงแฮมก่อนเนาะแล้วจึงไปอลองเห่าอัอานนะอทีิปมือนี้กับทริประมาณนี้แหลนะนาแผนเราเดีย๋ยวไปติดตามเบื้องน้นกันนอว่าสิม่วนซีมันซีเป็นอาไรเนาะ ตอนนี้ทีมงานเอาการเดินทางมาฮอดตวางเรียงเป็นที่ยำ<บ><ผ>หอยแ,<ผ>แล,แล้วเนาะแต่ว่าเรียนแผนเนื่องจาบิดวมาเชียนไปขึ้นภูมาแล้วจึงเซ็กอินเนาะแต่ว่าแบบมาฮอดโปรแกรมกันนะ,ะนะอ่าทีมคือเนานะทีมจนนี่แหละที่มากะมาฮอดก่อนแล้วก็มาเซ็กอินอยู่ห้องแฮมก่อนพบูหยิเพื่อนกินกินข้าวคือรหารเลยข้าวเจ้านี่แม่นั่นบิลเลียน เอามาได้เฮือนมาได้เนี่ยหิวเข้านอะอนนันกันโบกินกับยานบมีแฮกขึ้นผูกเลยนะนี่คือโบกินอะโม่นียเด้อไปไปแล้วห้องโอ้ห้องอ,อุ้ยคอยแช่บวร้อนเด้อตอนนี้ทางห้องแหมเพื่อนกันยัง มีห้องให้เข้าพักเนาะแต่ว่าเรากำลาจองไว้นะเพราะว่าแค่เพื่อนเข้าพักเพื่อนกะยังบทันเช็กเอาออกไปนะแต่ว่าเราก็เสียาเครื่องมาฝากไว้นี่แล้วหลังจากไปขึ้นปูมาเราก็จึงซีมาเข้า,าเอาเครื่องเข้าไวเนาะเนาะเป็นโรงแรมที่เขามาพักอยู่เนาะจะเป็นโรงแรมที่บอยใหญ่ปันใดเนาะแต่ว่าก็เป็นโรงแรมที่ยังไม่กสะอาดเพอเพิ่นหากะสร้างแล้ว เดีอ่าบาทเห่าได้ห้องเนาะจะอยู่ห้องให้เบิง่งวันนี้ทีมงานเห่าก็มาหอดเบดทุกคนแล้วเนะแล้วก็นั่งกินขา้าวอยู่นี่เบินนึงละแต่ตอนนี้กําลังสีออกไปผ่าขึ้นภูนะขึ้นภูขึ้นผ่นผาแต่ที <c oughs> ่ไปเฮาตกลงกันว่าที่ไปผ่าเงินเนะาะาพิดว่าที่ไปผ่านน้ำใจแต่เขา <c oughs> แต่กั <c oughs> เปลี่ยนเปลี่ยนสีไปขึ้นผ่าเงินแทนเนาะ ตลาดวังเบี่ยงเนาะทุกคนตอนนี้เอาอกามีทีมงานบางคนยังบ่ได้กินข้าวเนะาะแต่กาสีมาสแสวซื้อแนวกินกินไปนำทางเพนะื่อนเซื่อนขึ้นไปกินยู่เชิงพาวซื้อขึ้นไปกินยี่เชิงดีซื้อเอนาง ไม่อย่างไปกินใส่กรอกโอ้ยเนาะเลือกบักโม่ก็ต้องให้หยอดมือจอนี่เนาะเล่นเลือกบักโม่ก็ต้องให้หยอดมือจอนี่เนาะได้ไหมสามสิบป่ะหมักโมปลอมได่อบอกหน่อยสามสิบอเลือกตามันในน้อยตัวเออตาตีต๋

่ะงตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดผาเงินแล้วนะคนก็นม่ได้มาแวะก,ก,กินข้าวอยู่อบอนทางขึ้นเนาะเติมพลังก่อนพาบอนที่เฮาจีไปยอยู่พูนะทุกคนโคตสูงเลยนันคือ ตอนนี <languages? S 2> ้กะได้เวลาเริ่มออกเดินทางว้าวช่วยเหลฮ้ยลเดีกากรุ๊ดแตงคิว UED พี่ยเดี๋ยว ยังบอดบอนขึ้นจำนี่เมื่อไงก่อนแล้อ่ะไปขึ้นมลลี่หูทางนะไปไหมโอ้ขึ้นไปแล้วนะไปไปก่อนไปก่อนไป AC เป็นพี่จิงกับมาฮุกด้วกันโอ้ขาสลัดแลยพนันเส้นไว ชอบกะท่เจ้าทานคยันขยันกยนเป็นยนไประดับรู้สึกทางขึ้นดีโหดกับพวกฮักไป ตอนมาตอนนั้นโบได้หีนะฮัไดง่ายนี้นะถ้าไดง่ายนะนี่นะ็นหากันเมเอเห็นอย่างเสียงแปลกนะเมื่อยเป็นยังไงหน้าท้องหลกเลยชิดจอยล่ะได้สูงกึน่างมาประมาณนาทีบ่ต้องเข้าออกยิมนะมาย่างเงียบ10นาที ท,ทุกทุกอาทิตย์ก็ต้องได้พามาวางเรียงเพื่อมาขึ้นภูแล้วก็ลดนลำนักตอนนี้ตอนนี้ว่าเห็ดวิธีทางร้านกันนานๆนะอยู่เจ้าอยู่ลาลากอร์จิบอตอนนี้ทีมงานเฮาหายตไปสองคนอ้าเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วโกอลอนโววิดเอ๋อโววิดอ๋อโววิดอ๋อ มาแล้วมาแล้วว่ายว่ายว่ยว่ยว่ยไป,ไป,ไ,ปไปกันตอ่อไปกันตอ่อไก่สชฮอดแล้วไก่สชฮอดแล้วไก่สชฮอดบอลนั่งพักอีกบอลน,นึงแล้วนั่งในถุกบอลอ้าโหดแทะนี่อันซึบลบซึมลบ สอ,สองสาวเขายืนนึ่งเนาะเพราะว่าน้ำหนักตัวเป็นค่อนข้างน้อยก่านมูเป่นเดียบไบหนึง่ง <c oughs> มตีสแบกต้มาันมันหากได้ฮอตอยู่บ่ห้าเปอร์เซ็นต์เขาขึ้นมานี่ <c oughs> ตอนนี้ก็มาวอดอ่าน่าจะครึ่งของเครื่องทางแล้วเนาะเขาขึ้นมากเกือบสุโมงละหอดจุดเอ่นานั่งพักจุดที่หนึ่งเนาะยังสามคนกําลังขึ้นมายังวอดจุดนี้เนาะกาลังย่างแลวแต่พุดนอันนี้ก็เป็นเพื่อนนัน่นขึ้นไปถึงมาละเพี่ยลงมาเพื่อน,นกับมานั่งพักอยู่นี่นเ็นยังไดไ ไงบสามสาม,สามาเองน้ยผู้พนังกันยังไปมาแล้วส,าน,ส,สานี่ซื้อผู้พนังอันนั้นันี้บ่อืมสัน่นสั่นกว่านี้ผู้พนังขึ้นยากกวน,นี้อีกคันหิวเลยก,กินมาแขนมเมื่อฮอน ไปจุดที่สองปะไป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 ฮะอันนี้มันจุดอันนี้มันจุดนางพักซิตอนนั้นยังไ่มีอันนี้ตอนนั้นไมีขึ้นขึ้นไปฮอดเทงรัดถ่ายหุบรวมเนาะเซฟีงามๆเนาะวิวยังบราปนไงเอาหลาหลายบอก็ถ่าย อันนี้เป็นจุดนั่งพักแต่กะวิวก็งามสมควรจะได้เนาะกันขึ้นดันกันขึ้นตอนเช้าน่าจะเห็นหมอกกันขึ้นตอนเช้าน่าจะเห็นหมอกน่าจะไกลชีหอดละเพราะว่า สันแถวนี้สันจริงๆนี่ทางไปไหนโอ้ยทางเพิ่นมีทางอ้อมอยู่นั่คือรถไปทางมันไปสัน,อนโอ้ไปใส่มาโน่โยนเครื่อง,งไปเติมอู้อาน้านขึ้นไปขายวะ่ะเอาเครืติมไปขายาาขาย,ยี่ห้อยอ,ยอ๋อเลยเออคอยกระยักมีโดนเนี่ย อยากมีโดนอยากมี DJI จไอคะเบล่าแอคชั่นแอคชั่นคามล่าในที่สุดใกล้สีฮอตแล้วทุกคน<ม>ดังจากที่ททย่างขึ้นมาประมาณน่าจะสองชั่วโมงแลวแหละบอกเกือบดอกบายเพื่อนบอกไว้วนอะอีก5 0สีเมตรจะฮอตจุดสมบิวเอาสู้ๆู อีก50เมตรฮอดแล้วอีกา50เมตรก็ฮอดแล้วไปจุปด<ป>ที่สองนะม <c oughs> <c oughs> ันกรบบไก่นะ กริ่อดแล้วสั้นๆเนาะนับถือใจคนนั้นแบกกอนดินบอกกระปูนขึ้นมาทางขึ้นเนด้หอดแล้ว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 วันนี้ที่เราคอย ป้าโอ้มีตามาคงปีนใกล้ข้างหน้ตัวนี้มีวะมีปีนใกล้ว่ะกี่สุดกระมาหอดนี่คือบอลลมยังวะคือหอนโอ้โห ที่สุดก็มาหอดแล้วว้าอยู่งามเวยแต่ว่าเสียมันมีมอกเนาะวันนี้จะมกกาหมอกอาาน้ำหรือมอกควัน แ่ขั้นตอนเซาเนาะน,น่าจะงามกว่านี้แบบมีหมอกดีครับเห็นวิวทุ่งหน้านะุนว้าวว้าวว้าวคุ้มค่าเนาะคุ้มค่ากับการที่เอาปีนขึ้นมาเมื่อยๆแล้วก็ขึ้นได้มาเบิ่งวิวลมเย็นๆเนาะ อย,อยู่แบบโคตรงามเลยใจจริงก็อยากไปอีกอจุดนึ่งเนาะอยู่จุดเป็นจุดที่สองของพาเงินแต่ว่าทีมงานเขาคือซีโบไวล่ะ เขาขึ้นมาเราจะเห็นอิวทงไฮทงนาอะไรกับบานเฮ่งประสาชน์อะไรกับภูเขาเนาะสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคนแบบางามายในกล้องอาจจะโบแจง้งไปได้นะทุกคนแต่ว่าตัวจริงเนาะถ้ามาเห็นด้วยตนเองกับทำพ้องว่าโบผิดหวังครัแบบกล้องจนนี้เนาะอาจจะถ่ายทอดออกไปได้บ่สัดเจน คือกับตาเห็นด <sh ้วยตัวเองขึ้นมาให้ยังฉันมาทำอะไรที่นี่กาครวบรวมก็พิพาะทุกคนกัดซีมี รถอันนี้นะรถบักกี้บอกพอดีชนี้ก็บบอลแน่ใจเยวจะลองไปนั่งบึงไยหูสักแสะสองแสะโอ้เป็นก็แน่นหนาทาวาหน้าพอนะเปทปูนยึด <c oughs> ไอหูเพนนะ่ะ ความแลก็ถ่ายรูบเดียวรุบแยกงแบบทีทุกคนก็ให้มานั่งพักอยู่เนาะตอนนี้เดี๋ยวเซาเมื่อยจากน้อยเฮากรสิพากันลงไปแล้วเนาะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา11โมงครึ่งเนาะคิดว่าตอนลงน่าจะใช้เวลาประมาณ30นาทีคือทีมงานเฮากรบก่นอนคนกันกนกบนักท่องเที่ยวนะผู้เพิ่น s p e a k i n ิ w แล h b e l นกับ <omdat> ล <sm> <problem> <zed> ังสนทนากับนักท่องเที่ยวมาจากมาเลเซียนะคุณ น้ำดื่มยู่นี่นอะทุกอย่างจะเซาห้าพันเบิร์เต๋อเนอะาะน้ำสตริงน้ำแป,ป๊บซี่อย่างต่างๆเนาะแต่ว่าน้ำดื่มธรรมดาแมนเซาพัน 1, เป็นขนมไปอย่างกับเซาห้าแล้วอยู่นี่เพิ่นก็นยังมีตำส้มให้กินเนะาะตำตำมะฮงตำมะฮงแมนอ, 6, 1, 40, นอ่าคกหนึ่งซี่สิบพันเนาะตามที่ถามเพิ่นเมื่อกี้นี่เราก็ได้ห้า ถึงเวลาต้องลงแล้วคิดว่าตอนลงเนาะน่าจะง่ายก่อนตอนขึ้นตามเท่าที่เคยขึ้น,นอ่าเคยก่อนก้อนเนาะเคยไปขึ้นภูกระนังลงก้อ <c oughs> นนอแล้วไปเก็บอายุรุ่มนะง่ายไปพ่กดึงดึงดึงลูกสวมงัดเขาดิเอาลงพื่อเลยเนาะควนจอนดรถพื่อเลยนเนาะแหนมก็เห็น <c oughs> จากประสบการณ์โฉบซม,มูไปย่างลงน่าจะหอนไปกวาลงประมาณประมาณสามสิบนาทีนี่แหละย่างลงคิปว่าต้องเคยขึ้นไปอย่าเถียงเานาะจุดนั้นมึงถามมึงถาม่ะสมาชิกไปในกลุ่มกันไปรอดบมีแจ่ผู้เฮาจ้าวตอนลงนี่ตัดภาพไปตอนขึ้นคันละเลื่องเลย เอามีไผ่หายปะเขาคือยังมีแต่ซีคนเหลือดแปดคนสองซีหกเจ็ดเอ๊ะหายไปสองเอาเอาเอาเอ็ดที่เลยก่อโอ้ยเราเบิ่งทางได้ไหมเ <ขา S 1> บิ่งเบิง่งนั่งก่อน เนี่ยลงไว้ไรนะเออมันเป็นแบบนี้เจ้ากันขาพิกแล้วแย่แน่แกูเก็บกสะโดดขาพิกอีกหนึ่งคนแล้วอีกหนึ่งคนมาสันหักับคนทำอิบ พกแค่ปะโบพริกดอกมันเก็บในนี่ระกบอกแล้วว่าค่อยๆเอาลงเท้าหัดเจ้าหัดเกิแน่นไว้หัมันอันนี้แล้วมันอันเป็นแบบลงทางนี้จับหัด่เยเยาวเยวคือค่อยเดยใครแต่บดมฟุบลงนี่เนาะมัดเกิแน่นนกัดพริกเลยยามันจะแน้นมันก็ใครได้เอเดที่ลงได้ เจ๊น้อยมันก็ไข่เดียเจ็บไายดอกเจี๊ยบกันเจี๊ยวแต่ว่าแบบมันอันนั้นแะไรมันอันนั้นเฉยๆมันตึ๊บมันนะเอ็ดมันฉันเจ็บบาดเดียวลงไปก้อนโลกก็ได้แลนบุดเดียวหอดมันไหนมัขี้มูหมาได้ผจะมีการลงก่อนได้กิ้งลงกันที่แลนลงนะเราจะนี่อยละฮะมึงกาลงก่อนกับสมาแล้วเนาะอือสองเมียไม่ละันกาลงก่อนนะ จะไหมใครบ่ได้ชาเปิเปปร์นแอยนี้ไวกนหลายตอตนี้ก็ลงมาฮอดจุดสตาร์ทเป็นทีเฮียบห,หอยขาสั้นขาเสียนเลยเพื่อจะลงมาฮอดเป็นยังไงเมื่อยแต่ก็คักอยู่ไปไปกินน้ำไม่น่ามาอีกเนาะไปไปจุด เออได้ไปกินน้ำสองห้าพันได้น้ำกร 10, สิบพันจอบหนึ่งแบ่แบหลาย <c oughs> แต่กันได์วิวเด้งามขาเซียนอยู่นี่นะ <c oughs> ต่อไปหาสีไปใส่ลองเหอไปกินข้าวก่อนข้าวสวย,ดดวยเอาจากนี้เหากัสีไป ลองเหือเอ้ยปอแม่ไปกินข้าวกันเนาะไปกินข้าวแล้วก็สิไปเช็คอินโยฮงแทมเนาะเอาเครื่องเอาอย่างเาเข้เา,เาไวเา้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของเนาะแล้วก็กสิไปลองเหือเนาะ <laughs> แต่ว่าขอฝากไว้เป็นอีพีต่อไปเนาะสำหรับอีพีนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบ่งบันติดตามกันฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาไปก่อน บายบายเจอกันใหม่ในอ่าน้ําซองเนาะลองเือ